เอางี้ถ้าพูดถึงยำในความรู้สึกของผมเนี่ยที่ผมสอนนักเรียนอยู่ประจำเนี่ยผมจะแบ่งออกในความรู้สึกว่าจะเป็นสี่ประเภท ประเภทแรกคือน้ำยำสดคือเราจะใช้ที่เราเคยบอกกันอยู่บ่อยๆคือสองสองหนึ่งนะครับน้ำยำชุดนี้เนี่ยจะไปเข้ากับพริกตำกระเทียมตำรากผักชีตำและใช้น้ำยำนี้ลงไปยำกับอะไรก็ได้ที่อยากจะยำยังได้เป็นเบรดของอาหารไทยคือเป็นน้ำยำสดน้ำยำที่สองเนี่ยเอาเป็นน้ำยำที่เรียกน้ำพริกเผากับกะทิแล้วปรุงรสนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งที่เรียกหนึ่งประเภทของของยำนะครับเช่นยำถั่วพูนะครับหรือยำผักกูดที่อยากจะยำนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับอย่างที่สาม เป็นพริกลาบพริกลาบของผมที่แบบทำลาบทำก้อยทำอะไรก็แล้วแต่ที่มีเครื่องเผาทั้งหมดแล้วมาตำ นะครับพริกลาบอันนี้อาจจะใส่พริกยำผสมไปด้วยก็ได้นะครับคืออย่างจะบอกอย่างที่สี่เนี่ยคือพริกลาบอันนี้คือพริกที่เหนียวเหนียวตำเนี่ยเป็นพริกแห้งกระเทียมหอมแดงนะครับข่ากะปิตำรวมกันให้ละเอียดเลยแล้วเก็บไว้เก็บได้นานเลยนะครับเรามาเลงกับสองสองหนึ่งของเราก็ได้หรือเอาน้ำปลาน้ำมะนาวน้ำตาลบีบแต่งรสต่างหากใส่ในลาบหมูลาบไก่ลาบเป็ดใส่ทั้งหมดได้หมดเลยผสมกับพริกยำอีกตัวตัวสุดท้ายครับพริกยำของผมที่จะใช้ก็คือพริกยำวันนี้ที่จะบอกครับว่าเป็นพริกสามแบบ ขี้หนูเหลืองแดงนะครับแล้วก็มีรากผักชีกระเทียมสดกระเทียมดองอันนี้คือพริกยำยำทะเลยำวุ้นเส้นนะครับยำถั่วพูที่บอกว่ามีน้ำพริกเผาเนี่ยถ้าใส่พริกยำอันนี้ไปด้วยก็จะอร่อยมากยิ่งขึ้นนั้นสี่ วิธีการคิดของผมคือเวลาเราได้วัตถุดิบมา เราก็จะมองว่าสี่แบบนี้อะไรที่เหมาะสมกับวัตถุดิบนี้มากที่สุด